หมายที่มีแหนหนาๆหนามน้อยๆลักษณะนี้อย่างข้างหลังผมเนี่ย เราจะมีวิธีตียังไงให้ปลากัดเหยื่อนะครับ ก็ หมายลักษณะนี้นะครับปลาจะกัดเหยื่อค่อนข้างยากนะฮะเพราะว่า แหนตรงผิวน้ำมันหนา แล้วก็ น้ำข้างล่างมันน้อยแล้วปลามันจะระแวงมันจะกัดเหยื่อยากมากเลย เทคนิคที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นการ ตีตื้อๆตีย้ำๆนะครับ ตื้อ ย้ำและก็ กอเหยื่อช้าๆอย่ากอเร็วนะครับ แล้วก็มีเทคนิคในการกอเหยื่อยาวด้วย แล้วก็บางทีกอแล้วก็หยุดกอแล้วก็หยุดนะสลับกันไปอย่างนี้นะ คือสร้าง action ใหม่ๆ ให้ปลาเขาเห็นแล้วเหมือนกับว่ามันมีอะไรใหม่ๆ มากระตุ้นให้เขาอยากกัดอย่างนี้นะครับ ก็จะใช้ได้ผลประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าตีวันนั้นมันไม่กัดจริงๆนะครับ ก็ต้องรอโอกาสหน้านะครับ วันใหม่ค่อยมาลองดูใหม่ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ยิ่งถ้าเรารอจังหวะที่วันไหนมีฝนตกนี่หลังฝนตกเราออกมานี่ โอกาสจะกัดจะสูงนะครับถ้าหมายลักษณะอย่างนี้นะฮะ เพราะว่าปลาเขาจะเคี่ยวปลาเขาจะกัดยาก หมายแหนนาๆน้ำน้อยๆก็ลอง นำเทคนิคไปใช้ดูนะครับ ผมรับรองว่านานาจะ เพลิดเพลินกับการตกปลาแน่นอน โอเคครับผม